สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเวอร์วังอลังการเหมือนเดิมครับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เราจะ มาตีทอดมันปลากรายให้ดูครับหรือที่บ้านที่เชฟที่สุพรรณครับเรียกว่าปลาเห็ดนะครับนี่วันนี้นะครับเชฟได้สูตรมาจากคุณย่าครับราตีครับวันนี้ได้ปลากรายนะครับนี่เนื้อเนื้อปลากรายมาครับเพื่อนๆเราใส่เรา เนื้อปลากรายเนี่ยมันยังไม่เหนียวนะเราต้องใส่กะทินะกะทิเนี่ยสลับใส่กะทินิดนึงสลับกับน้ำปลานะครับเพื่อนๆนวดไปก่อน นี่เชฟจะใช้กะทิกับน้ำปลานะครับนี่สลับกัน นี่ครับใส่ไปเลย นี่นะครับ ขยำไปนิดนึงเดี๋ยวเอาเข้าผสมใหม่เราต้องมาฟาดนะครับเราฟาดประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีแต่อันนี้เชฟก็ผสมให้ดูแล้วเชฟไปฟาดไว้แล้วก็จะมาทอดให้ดูครับเพื่อนๆว่ามันจะเด้งขนาดไหนเนี่ยใส่กะทิลงไปมันก็จะเด้งนุ่ม นี่ครับ เราก็ตีนิดนึง นี่ครับ แล้วเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเราก็จะใส่พริกแกงไปเลยนี่พริกแกงเผ็ดนะครับเพื่อนๆอันนี้คือพริกแกงเผ็ดนะครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ไปได้ นี่ครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆครับเวลาทำทอดมัน ที่ ยู เอส เอ นี่ครับที่อเมริกาเนี่ยอยากทำอะไรกินนะต้องทำเอาเองเพราะว่าไปซื้อของบางทีก็ไม่ถูกปากอะเนาะเราก็รู้เทคนิคในการทำเราเชฟก็มาบอกหมดบอกหมดไม่มีกั๊กสูตรมีเพจมีเพจเดียวครับครัวแต่งศรีมณีเด้งนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่ครับเริ่มเราต้องบี้ไปให้มันแล้วปลากรายนี่เราต้องแช่ให้มันเย็นนะครับเพื่อนๆคือแช่เย็นแล้วมันจะเด้ง นี่ครับ เราก็ดูว่าสีมันเอาเอาเพจนิดนึง หมดไปเลย หมดเรื่องหมดราว พริกแกงก็ประมาณสองขีดนะครับ ปลากรายก็ประมาณหนึ่งโล หนึ่งโลนิดนิด นี่ นี่ครับพอมันเริ่มจะเหนียวนะครับเราก็ฟาดมัน ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง สลับกะทิอีกอย่าอย่าใส่ทีเดียวหมดนะครับเราต้องค่อยๆใส่เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือสูตรที่แบบว่าที่เชฟดูย่ามาแต่ความจริงเมื่อก่อนอ่ะเชฟจะใช้โคกหินนะครับที่เมืองไทยใช้โคกหินตำตำจนกว่ามันจะเหนียวครับนี่ แล้วเวลาทำทอดมันปลากรายครับเพื่อนๆเราต้องใส่กระชายลงไปด้วยนี่เพิ่มกระชายซอยนะครับกระชายสับนะครับลงไป เพื่อให้มันหอมมากขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยใส่ลงไปก่อน เนื้อมันจะฟูขึ้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเราตีเรานวดไปเรื่อยนะครับเพื่อนเห็นปะ ฟาดมันฟาดมันเงี้ยเราฟาดนี้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะโอ้โหฟูเด้งแน่นอน เหนียวมาก นี่ฮะแล้วก็ใครมีถั่วพูก็ใช้ถั่วพูได้แต่วันนี้ใช้ถั่วฝักยาวครับเพื่อนๆ ที่เมืองเมืองนอกที่มันหายากนิดนึง นี่ใส่ถั่วฝักยาวไปหมดเลย มาเราจะนวดไปเรื่อย นวดให้มันเข้ากันนะ เนี่ยเริ่มฟูเริ่มเด้งมันจะเหนียวขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆเราต้องบีบต้องนวดเร็วๆนะนี่ ถ้าเกิดเราเราไม่นวดเร็วมันก็จะยุบนะยุบตัวนี่ฟาดไป เห็นไหม นี่นะเพื่อนๆ ใส่ใบโหระพานะครับใส่โหระพาลงไป นี่นะ นี่ โอเคครับ เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาฟาดต่อไปนะเดี๋ยวเชฟฟาดเสร็จแล้วเชฟจะมาทอดให้ดูครับเดี๋ยวเชฟจะรวมคลิปทอดให้ดูครับว่ามันเด้งเวอร์วังขนาดไหนสำหรับคลิปนี้ครับเชฟต้องไปฟาดต่อก่อนครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอ่าทอดมันปลากายครับนี่ไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่เราทอดให้ดูนะนี่สุกแล้ว นี่นะเราทอดให้ดูว่า ความเด้งของทอดมันที่เราตีไปแล้วครับเพื่อนๆเป็นยังไง นี่ทำทอดสดนะครับทอดสด เวอร์วังอลังการมากนี่ นี่เราก็จะใส่จานให้ดูครับ คือทอดเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยเราเอาแค่พอสี เห็นไหมมันจะเด้งมันจะฟูครับทอดมันปลากายเดี๋ยวเราจะตักจานให้ดู เอาเสร็จแล้วขึ้นมาเลยนี่คือสุกแล้วนะครับเพื่อนๆมันเด้งมากเลย โหน่ากินเวอร์เดี๋ยวไปจัดจานให้ดูนะ นี่มาดูนะครับเพื่อนๆ ตามมาดูนะครับนี่ วันนี้เรากินกับอาจารย์นะครับกินกับแตงกวาญี่ปุ่นนะครับต้องไฮโซไปอีกนี่เห็นไหมโอ้โหดูนี่ความเด้งของแตงทอดมันนี่ โอ้โหเราจะกินทอดมันปลากายครับอันนี้คือทอดมันปลากายนะเสร็จเรียบร้อยน่ากินเวอร์วังอลังการมากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับสำหรับทอดมันปลากาย โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับทอดมันปลากายคลิปนี้